สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็จะหยิบได้เป็นไพ่จัสตินนะคะ ไพ่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแทนแห่งความยุติธรรมค่ะ หรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับกฎระเบียบยุติธรรมงานราชการ หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นดวงของคนที่เขาบอกว่า เป็นคนที่มีการงานเริ่มค่อนข้างจะดีนะคะ หน้าที่การงานก้าวหน้าอาจจะได้ขยับขยายตำแหน่งนะคะ หรือกิจการธุรกิจส่วนตัวด้วย จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า แข่งขันชิงตำแหน่งหรือเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้น ดวงงานเด่นมากเลยนะคะ ใน เดือนนี้นะ ก็ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลังเลหรืออาจจะตัดสินใจได้ช้า เพราะว่างานที่ทำนะคะ ค่อนข้างละเอียดรอบคอบเนาะ ดวงงานเด่นนะ ถ้าจะขยายกิจการนะคะ ก็ถือว่าทำได้นะคะ ก็คนที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ ก็ให้ระมัดระวัง ถ้ามีคดีความหรืออะไรต่างๆนะคะ ถ้าท่านทำผิดท่านก็จะได้รับบทลงโทษ ถ้าทำถูกนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวนะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก็จะได้รับความยุติธรรมจากสิ่งที่ท่านทำนะคะ ใบที่สองนะคะ เหตุการณ์รอบๆตัวนะ ก็จะเป็นไพ่ รูปไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าเรื่องงานนะ อาจมีติดขัดล่าช้าบ้าง อุปสรรคนะคะ อาจจะมีต้องได้หยุด ได้หยุดชะงักหรือรอดูเหตุการณ์สักระยะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ คือต้องอดทนและรอดูสถานการณ์อีกสักระยะหนึ่ง ควรคิดให้รอบคอบนะคะ ยังไม่ควรรีบตัดสินใจเนาะ แล้วก็ยังไม่ควรไว้ใจใครนะคะ รอดูสถานการณ์ไปก่อน เพราะว่าบางทีมันอาจจะทำแบบ มันจะมีปัญหาที่ทำให้ท่านยุ่งยากใจ อ่า อันนี้ก็ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง อ่า ตัวนี้ก็จะได้เป็นไพ่รูปเด็กถือถ้วยนะคะ ด้าน อ่า ครอบครัวอารมณ์นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่รักธรรมชาติอยู่นะคะ ช่วงนี้นะ ดวงคุณเองอาจจะต้องเข้าสู่สถานการณ์ใหม่ หรือเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องมีการปรับตัวนะคะ บุตรบริวารนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ถือว่ามีความรับผิดชอบอยู่บ้างนะคะ ไม่ถึงกับว่าทำให้คุณปวดหัวนะ ส่วนตัวคุณเองช่วงนี้เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยน มีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ ค่อนข้างเจ้าอุดมการณ์อยู่เป็นพิเศษเนาะ บาง บางท่านเขาเรียกว่าถ้ามีบุตรหรืออะไรต่างๆนะคะ บริวารลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นคนที่ จิ้มลิ้มอ้วนท้วนนะคะ ไว้ใจได้เนาะ ใบที่สี่นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ก็หยิบได้เป็นหกเหรียญนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ หรือถ้าไม่มีใครมาขอความช่วยเหลือ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะ แต่การเงินยังไม่ถึงกับว่าติดขัดนะ อ่า ส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้นะคะ ก็จะมีคนนำเงินมาคืนอยู่นะ อ่า พอยังมีหวังนะคะ สำหรับเจ้าหนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องการใช้เงิน อ่า พอมันมีเงินเยอะใช่ไหมคะ ตัวคุณเองอ่ะจะใช้เงินมือเติบสายเปย์ คืออยากได้อะไรปุ๊บ ก็จะไม่ค่อยคิดนะคะ จะซื้อเลย จะช็อปในทุกสิ่งทุกอย่างที่ชอบ อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ การช้อปปิ้งกับ การจ่ายไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นค่ะ ใบที่ห้านะคะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือก็จะได้เด็กถือไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีการได้พลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ ท่านที่มีบุตรลูกหลานบริวารนะคะ เขาอาจจะไปเรียน จากไปเรียนหรือว่าจากไปทำงานหรือว่าย้ายที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่ กระตือรือร้นอ่ะนะคะ ก็อาจจะ เหมือนเด็กอะนะคะ ตัวคุณเองก็ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังมีความมุ่งมั่นนะ อยากทำ อ่า แต่เรื่องความอดทน อ่ะ อันนี้ก็เน้นย้ำนะคะ ให้อดทนกับสิ่งที่เราทำอย่าเบื่อง่ายๆนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใบที่หกนะคะ เหตุการณ์ในอนาคตจะหยิบได้เป็นรูปอัศวินถือถ้วยนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่ friendly มีมิตรไมตรีอัธยาศัยที่ดี ช่วงนี้นะคะท่านจะได้เพื่อนใหม่เจอกัลยาณมิตรที่ดี อ่า ก็ แต่ช่วงนี้นะคะ คุณอย่ามองโลกในแง่ดีเกินไป กลางๆนะ บางทีคนที่เข้ามานะคะ อาจจะ มีเชื่อใจได้บ้าง ไม่เชื่อใจได้บ้าง แต่อย่าไว้ใจคนง่ายนะคะ ช่วงนี้ให้ดูๆกันไปก่อนนะ ด้านความรักท่านก็ได้เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ มีคนที่คอยรับฟังปัญหาร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่บ้าง คุณไม่ได้เคว้งคว้างเดียวดายนะคะ อาจจะมีคนที่ แอบมองและแอบชอบคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ประมาณนี้นะ ก็เขาเรียกว่า แล้วก็ตัวนี้นะเขาเรียกว่าเป็นไพ่เหมือนไพ่นักรักคนที่แอบเจ้าชู้นิดๆนะคะ ก็เลยพบเจอคนที่ถูกใจได้ง่ายเหมือนเห็นใครก็ชอบแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังพอมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่บ้างนะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยนะ ก็จะหยิบได้เป็นรูปสามดาบนะคะ ทิ่มลงกลางหัวใจ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองบันดาลโทสะนะคะ คือให้ อดกลั้นอดทนต่ออุปสรรคที่มันมีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะ คือถึงแม้จะโดนกลั่นแกล้งการใส่ร้ายนะคะ ก็ไม่เป็นไรคุณก็จะได้รับความยุติธรรมอยู่นะคะ ระวังอารมณ์ความหงุดหงิดการชวนทะเลาะนะคะ อาจจะต้องเขาเรียกว่า เรื่องทางด้านครอบครัวนะคะ ความรักอาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลกันอยู่บ้างนะคะ ก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องทำงานหรือมันมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เราได้ไกลกัน เนาะ แล้วก็ เรื่องสุขภาพ ก็ระมัดระวังนะคะ ทางเดินหายใจพวกปอดหลอดลมหรือความคิดของเรามันจะทำให้เรา กลุ้มใจแล้วก็ท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยมันจะทำให้อาการของเรานะคะ กำเริบขึ้นมาเนาะ ช่วงนี้ยังไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างก็จะหยิบได้เป็นตัวไพ่ The Chariot นะคะ ตัวนี้เป็นไพ่ขุนพล ไพ่ของการต่อสู้ ต่อปัญหาและอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ ต่อให้คุณเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมา แม่ก็เชื่อว่ามันจะผ่านไปได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความอดทน ยิ่งถ้าคุณทำงานนะคะ เกี่ยวกับ ได้ติดต่อกับทางต่างชาติหรือมีเพื่อนต่างชาตินะคะ จะถูกโฉลกมากเลย บางท่านถ้ามีเกณฑ์ไปเรียนต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศนะคะ ถูกโฉลกมาก เนาะ เพราะว่า ถ้าจะไปต่างประเทศนี่คืออยู่นานได้อยู่ยาวเลย เนาะ บางท่านอาจจะได้พบเจอกัลยาณมิตรใหม่ที่มาจากแดนไกลนะ เป็นคนที่มาจากแดนไกลเลยนะคะ ที่จะได้พบเนี่ย ถ้าทำงานกับต่างชาตินี่ก็ถูกโฉลกเหมือนกันเนาะ ถ้าคิดว่าแบบ จะเริ่มงานใหม่ก็ต้องทุ่มแรงกายแรงใจอย่างจริงจัง เอ่อ อย่างจริงจังนะคะ แต่ว่ามันก็คุ้มกับการเหนื่อย เขาเรียกว่าถึงเวลานะคะ ต้องเผชิญศึกใหญ่ จิตใจของคุณนะคะ ต้องแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวเท่านั้นถึงจะผ่านไปได้นะคะ ใบที่เก้านะคะ ก็เป็น ควีน ถือดาบ เป็นพระราชินีถือดาบนะคะ เป็นคนที่ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ราศีกรกฎเดือนนี้ก็อยู่ในโหมดที่เป็นหญิงมั่น มีความ คมเข้มเอาจริงเอาจังนะคะ ถ้าจะทำอะไรแล้วต้องทำไปให้สุด และต้องทำไปให้ได้ ช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ติดดินนะคะ ไม่ได้หรูหรา แต่เรื่องหัวใจนะคะ ถ้าเป็นคนที่รักคนยาก แต่ถ้ารักใครแล้วก็ รักจริงเนาะ ช่วงนี้นะคะ ความรักเนาะค่อนข้างที่จะ รอไปก่อน อืม มันยังไม่ได้มีแบบ อะไรหวือหวาแบบหวานอะไรเข้ามานะ ก็มีเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังถือว่ายังอาภัพอยู่นะ แต่ว่าเน้นนะคะ พวกอุปสรรคต่างๆที่มันถาโถมเข้ามานะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะผ่านไปได้ เพราะว่าคุณมีความคิดที่ หลักแหลมเฉียบคม เป็นคนที่ฉลาด สามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ค่ะ ใบที่สิบนะคะ เป็นตัวสรุปนะของเหตุการณ์นะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่ เดอะสตาร์นะคะ เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตราบรื่นนะคะ ช่วงนี้ควรหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะกำลังมีเกณฑ์ต่อเติมบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหรือ สิ่งของเข้าบ้านนะคะ การงานก็นิ่งๆ ถึงแม้บางท่านนะคะ อาจจะว่างงานก็ไม่ได้เดือดร้อน เหมือนกับว่าช่วงนี้มันปลงมันอะไรต่างๆเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบมันเดือดร้อนอะแต่มันไม่ได้ไม่ได้แบบวิตกกังวล ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าอยากสงบสันโดษเนาะ แล้วก็พึงพอใจในความที่เป็นอยู่ ถึงแม้ว่า มันจะไม่มีเยอะแต่ก็เหมือนเราจะปลงได้นะคะ เรื่องความรักก็ไม่เด่นนะ อ่า บางท่านก็ได้ห่างกันอย่างที่แม่บอกไปนะคะ ควรหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ พักผ่อนตามเกี่ยวกับน้ำไปทะเลไปน้ำตกอย่างเงี้ย หรือบางท่านนะคะก็อาจจะ มีที่บ้านก็พอจะมี ผลประโยชน์เกี่ยวกับพวกที่ดินหรือมีตึกแถวนะคะ อาชีพ พวกรับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เด่นนะคะ อีกประการหนึ่งนะช่วงนี้นะคะ ชีวิตของคุณนะถ้าตก ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ก็จะได้ รับการค้ำจุนอุ้มชูในยามที่ท่านตกต่ำก็ยังมีคนที่ช่วยเหลืออยู่ แล้วก็มีอีกประการหนึ่งนะคะ ความจริงต่างๆก็จะถูกเปิดเผยคนอื่นก็จะได้รับรู้ในสิ่งที่ท่านไม่อยากให้ใครรู้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ได้เนาะ สรุปนะคะ ดวงของ ชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกาเนาะ การงานนะคะก็ยังมี ล่าช้าบ้าง แต่ไม่ถึงกับว่าเลวร้ายนะคะ เนื่องจากมันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้ต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจอย่างช้าๆนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอยู่บ้างนะคะ ลูกน้องบริวารก็ มีมา แล้วก็ไม่ได้ทำให้ท่านได้หนักใจด้วยนะคะ ในส่วนของ ได้รับความยุติธรรมนะคะ ถ้าโดนกลั่นแกล้งใส่ร้ายต่างๆ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ใครทำผิดก็ได้รับโทษ ทำถูกได้รับความยุติธรรม ได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน ส่วนเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน พอมันมีเงินเข้ามาเนาะ ระวังนะคะ รายจ่ายของตัวเองนะคะ อีกเรื่องนึงถ้า ถ้าเป็นเจ้าหนี้นะคะ ลูกหนี้ก็จะนำเงินมาใช้หนี้นะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะได้รับ การขอให้ให้ช่วยเหลือนะคะ ถ้าเราไม่ไปกู้เขาก็จะมีคนอื่นนี่แหละมากู้เรามาขอเราหรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับการเงินการแบงก์ก็ดีอยู่แล้วนะคะ ด้านเรื่องสุขภาพเนาะระวังนะคะ ความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ อารมณ์บันดาลโทสะเนาะ ควรหาเวลาไปพักผ่อน ช่วงนี้ท่านก็มีแนวคิดแบบสันโดษอยากอยู่คนเดียวเงียบๆลำพัง ความรักได้พบจะได้พบนะคะ เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ที่ดี ถือว่ายัง ยังพอมีคนที่คอยรับฟังคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ายามที่คุณทุกข์ใจนะคะ ก็มีคนคอยรับฟังคุณตลอดเวลาเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ควรไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะ เดือนนี้จะถูกโฉลกกับชาวต่างชาติ ท่านนี่มีเกณฑ์อาจจะได้เดินทางไกล หรือพบเจอจากเพื่อนที่อยู่แดนไกลด้วยนะคะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ หรือ เขาเรียกว่าจะเดินทางไปต่างประเทศ จะไปเรียนต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ได้นานเลยทีเดียวเนาะ เดือนนี้ก็ปัญหาและอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามานะคะ ทำให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด สามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะคะ แม่ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนให้ผ่านพ้นอุปสรรคในทุกๆอย่างไปให้ได้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ